เบญจเพสนี้เป็นเรื่องของความเชื่อ ความจริงแล้วเหตุการณ์ที่จะเกิดขึ้นกับเรามันอยู่กับการกระทำของเรา ถ้าเรา มีสติทำอะไรด้วยความระมัดระวังเหตุการณ์ร้ายๆต่างๆก็จะไม่ค่อยเกิดขึ้น ถ้าเราขาดสติ ทำอะไรไปด้วยอารมณ์วูบวาบ เหตุการณ์ที่ไม่ดีก็ จะเกิดขึ้นได้ สาเหตุที่เกิดขึ้นกับคนที่อายุเบญจเพสก็เพราะว่ากำลังเป็นคนคึกคะนองนั่นเอง ไม่ค่อยมีความรอบคอบไม่ค่อยมีสติ เขาก็เลย มีความเชื่อกันมาว่าใครอยู่ในวัยนี้แล้วมักจะ มีเรื่องตามมาเพราะการขาดสติเพราะความคึกคะนองของจิตของตนเอง